สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีนะครับมีคนสอบถามกันเข้ามาว่าเปลี่ยนไฟ Ambient Light ภายในรถยนต์ Mercedes-Benz ทำยังไง เดี๋ยวเกมจะพาไปดูครับผม ตามกันขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆ นี่วันนี้นะครับคันที่เราใช้ในการนำเสนอวันนี้ก็คือ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ นะครับ เป็นรถ เอส ยู วี ที่ผสม Plug-in Hybrid นะครับ นี่เพื่อนๆมาดูเลยนะครับ ในหน้าจอตรงนี้เลยครับผมหน้าจอกลางนะครับ เพื่อนๆจะเห็นแอปพลิเคชันอย่างนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกที่เป็นรูปดอกไม้ Comfort ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปครับผมฟึบ อ่าคราวนี้มันจะมีอยู่ สอง ตัวครับคำว่าที่นั่งกับไฟเรืองแสงภายในรถ ซึ่งหัวข้อวันนี้ของเราก็คือไฟเรืองแสงภายในรถนะครับ กดเข้าไปครับ นี่เพื่อนๆสามารถเลือกสีได้เลย มันจะมีคำว่าสีเดียวกับหลากสี ถ้าเกิดเป็นหลากสีใช่ไหมครับ สมมุติเพื่อนๆเลือกโทนนี้ รถก็จะเปลี่ยนเป็นโทนออกม่วงๆไล่เฉดไปมากน้อยแค่ไหนเข้มมากน้อยแค่ไหนนะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกเป็นสีเดียว อันนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยครับ ว่าจะเอาเป็นสีอะไรเพื่อนๆสามารถเลือกได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ สี อันนี้เกมเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ นี่ตามเส้นขอบเห็นไหมครับ ก็จะเป็นสีแดงตาม อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินครับผมปึ๊บ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินตามครับเพื่อนๆ เอ๊ใช้งานง่ายเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับ บ๊ายบายครับ